ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงสื่อเผยเซอร์ซีจะไม่อยู่กับผีแดงจนจบซีซั่นแน่นะ เมื่องานนี้สื่อดังของประเทศอังกฤษของเดอะซันรายงานข่าวบอกว่าโจชัวเซอร์ซีกองกลางของแมนยูเองนั้นอาจจะไม่ได้อยู่กับทีมในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดจนจบฤดูกาลนี้อย่างที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันเอาไว้โดยแข้งทีมชาติเนเธอร์แลนด์ตกเป็นข่าวอยากจะย้ายทีมอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา โดยเขามีสถานะเป็นตัวสำรองของทีม ภายใต้การคุมทีมของโรเบนอาโมริม ก่อนจะมาอยู่ภายใต้การคุมทีมของไมเคิลคาริก แต่ก็ยังคงไม่ได้มีชื่อในสองเกมหลังสุด เนื่องจากว่าปัญหาอาการบาดเจ็บที่รบกวนเขาอยู่ ก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวบอกว่าดาวเตะรายนี้ตอบตกลงจะย้ายไปเล่นให้กับโรม่า เพราะต้องการจะร่วมงานกับจานฟิเอโร กราสเปเรนีที่เคยให้ความสนใจมาตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่กับทางของโบโลญญา อย่างไรก็ตามแผนการในการย้ายไปเล่นกับโรม่าถูกระงับลง เนื่องจากว่าปัญหาการขาดนักเตะในทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไบรอัน เอมเบโม และก็อามัช ดิยันโรที่ไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นทำให้ดีลนี้ยังไม่เกิดขึ้นทั้งนี้แม้ว่าเอมเบโมและก็ดิยันโลเองนั้นจะกลับมาลงสนามได้แล้ว แต่กระแสการย้ายทีมของเซอร์ซียังคงมีเอ่อเรียกว่ามีความไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างชัดเจนในเวลานี้ จากการรายงานของสื่อแดนผู้ดีระบุเลยนะว่าเซอร์ซีไม่มีปัญหาที่จะอยู่กับทีมต่อไปจนจบฤดูกาลและก็จะพิจารณาอนาคตอีกครั้งหลังจบซีซั่น แต่เสียงข่าวก่อนหน้านี้ก็ยังคงทำให้เกิดการคาดหวังว่าเขาเองนั้นจะย้ายทีมจริง โดยเรื่องทั้งหมดนั้นจะต้องรอติดตามความชัดเจนจากทั้งสโมสรและก็ตัวนักเตะต่อไป ซึ่งคาริกเองก็เคยกล่าวถึงเซอร์ซีในการแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกพบกับทางของเกมฟูแล่มบอกว่าเขาเองนั้นกำลังพยายามจะเรียกความฟิตกลับมา และก็ซ้อมกับทีมกันอีกครั้ง ซึ่งการกลับมาซ้อมเป็นกลุ่มครั้งล่าสุดเป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นมีโอกาสในการช่วยทีมต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมได้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของโจชัวเซอร์ซี เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อคาริกหวังจะดึงแรชฟอร์ดคืนรังผีในฤดูกาลหน้า เมื่องานนี้ไมเคิลคาริกกุนซือชั่วคราวของฝั่งแมนยูมีความหวังว่ามาคัสแรชฟอร์ดจะกลับมาเล่นกับทางทีมอีกครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก หากว่าตัวเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมถาวรของสโมสร โดยการรายงานข่าวระบุได้ว่าคาริกเองนั้นต้องการที่จะนำอดีตนะฮะทีมเมทของเขากลับมายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจากที่ดาวเตะในวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลนี้ ซึ่งก็รวมถึงออปชั่นซื้อขาดที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแรชฟอร์ดเองนั้นก็กำลังมีฟอร์มที่โดดเด่นในลาลิก้าโดยทำประตูและก็แอสซิสต์ให้กับบาร์เซโลนาอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลนี้ส่งผลให้สโมสรสเปนสนใจที่จะใช้เงื่อนไขในการซื้อขาดเพื่อจะคว้าตัวเขาเข้ามาร่วมทีมอย่างถาวรอย่างไรก็ตามอนาคตของดาวเตะทีมชาติอังกฤษยังคงไม่แน่นอนเพราะทั้งตัวแรชฟอร์ดเองและก็สโมสรบาร์เซโลนาเองนั้นต่างก็กำลังพิจารณาทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตของเขาโดยมีการรายงานข่าวว่าตัวนักเตะมีความสุขดีและก็ไม่ได้เป็นโอกาสอยู่ต่อกับบาร์เซโลนาในครั้งนี้โดยสถานะของคาริกนั้นหากว่าคาริกได้เป็นผู้จัดการทีมถาวรจริงจะมีผลต่อการตัดสินใจครั้ง อีกครั้งหนึ่งนะฮะในการที่จะรั้งแรชฟอร์ดกลับสู่ทีมซึ่งความต้องการของแรชฟอร์ดนั้นจากคำให้สัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยมีการรายงานข่าวบอกว่าเขาชื่นชอบชีวิตและก็สภาพแวดล้อมที่บาร์เซโลนาและต้องการจะอยู่ต่อเพื่อที่จะคว้าแชมป์กับทีมซะมากกว่าส่วนออปชั่นในการซื้อขาดบาร์เซโลนามีออปชั่นซื้อขาดอยู่แล้วแม้จะเป็นตัวเลือกที่ไม่แพงนักสำหรับศักยภาพนักเตะก็ตามทีแต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายในครั้งนี้โดยตอนนี้ยังคงไม่มีการยืนยันอย่างแน่นอนนะว่าแรชฟอร์ดจะกลับแมนยูเป็นทางการหรือไม่แต่คาริกก็ได้แสดงความเจตจำนงแล้วว่าต้องการจะให้เขาเนี่ยกลับมาเล่นให้กับทางทีมถ้าได้รับโอกาสในการคุมทีมแบบเต็มตัวในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ทางด้านของฝั่งมาคัสแรชฟอร์ดกับอนาคตของแมนยูจะไปด้วยกันได้จริงหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอีกแค่ สามสิบเก้า ตุงคริสเตียโน โรนัลโดกดเม็ดที่ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด พาอัลนาเซอร์ถล่มยับจี้จ่าฝูง สาม แต้มในครั้งนี้ เรียกว่างานนี้คริสเตียโน โรนัลโดเดินหน้าในการล่าประตูที่ หนึ่งพัน หลังจากที่ยิงเพิ่มเป็นลูกที่ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ช่วยอัลนาเซอร์บุกชนะอัน โครุน สามต่อศูนย์ รั้งรองจ่าฝูงซาอุดิโปรลีกไล่จี้อันทิรานไป สาม แต้มซึ่งคริสเตียโน โรนัลโดยอดดาวยิงระดับตำนานชาวโปรตุเกสยังคงเดินหน้าในการสร้างประวัติศาสตร์ในอาชีพการค้าแข้งอย่างต่อเนื่องหลังทำประตูเพิ่มเป็นลูกที่ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ช่วยให้อัลนาเซอร์บุกไปเอาชนะอันโคคูนไป สามต่อศูนย์ ในศึกซาอุดิโปรลีกเกมนี้อัลนาเซอร์ได้รับการสนับสนุนอย่างยอดเยี่ยมจากเจาฟริกแนวรุกรุ่นน้องร่วมชาติที่ทำไปมากถึง สอง แอสซิสต์โดยประตูแรกของเกมเกิดขึ้นนาทีที่ สี่สิบเจ็ด จากการจบสกอร์ของโรนัลโดก่อนที่โมฮัมเหม็ดซีมากองชจะยิงเพิ่มนาทีที่ ห้าสิบสาม โดยช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบเจ็ด คิงส์เล่โกมันรับหน้าที่สังหารจุดโทษปิดกล่องให้กับทางทีมเยือนคว้าชัยชนะไปอย่างขาดลอยจากผลเกมการแข่งขันดังกล่าวทำให้อัลนาเซอร์นั้นเก็บเพิ่มเป็นทั้งสิ้น สี่สิบสาม แต้มยังคงรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงของตารางคะแนนด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่าอัลอารีและก็ลดช่องว่างในการไล่ล่าจ่าฝูงอย่างอันทิรานเหลือเพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้น ขณะที่ผลงานส่วนตัวของโรนัลโดเองยิ่งตอกย้ำความเป็นตำนานหลังจากที่เข้าใกล้เป้าหมายการยิงครบ หนึ่งพัน ประตูในอาชีพที่มากขึ้นเรื่อยๆนะท่ามกลางวัยและก็สภาพร่างกายที่ยังคงรักษามาตรฐานการเล่นระดับสูงได้อย่างต่อเนื่องในเวลานี้ ก็เป็นว่างานนี้เรียกว่าโรนัลโดนะครับผมยังไปต่อได้นะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูว่าเขาสามารถยิงได้ถึง หนึ่งพัน ลูกได้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ซาฮาชี้คอบบี้เมนูยังไม่คู่ควรกับสัญญาฉบับใหม่แมนยูและต้องพิสูจน์ตัวเองให้มากกว่านี้ซึ่งบริษัทซาฮาอดีตกองหน้าของฝั่งแมนยูมองว่าคอบบี้เมนูยังคงทำผลงานไม่มากพอสำหรับสัญญาฉบับใหม่แม้จะเพิ่งโชว์ฟอร์มโดดเด่นช่วยทีมเก็บหกแต้มเต็มจากสองเกมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกก็ตามทีหลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของแมนยูได้ออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าคอบบี้เมนูกองกลางดาวรุ่งของทีมยังไม่ควรที่จะรับการต่อสัญญาฉบับใหม่ในเวลานี้แม้เจ้าตัวจะเพิ่งทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจช่วงสองเกมหลังสุดก็ตามทีในสองนัดดังกล่าวแมนยูเก็บได้หกแต้มเต็มจากการลงสนามพบกันสองทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยที่เมนูก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งสองเกมและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นแม้ก่อนหน้านี้แทบจะไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นภายใต้การคุมทัพของรูเบน อาโมริมก็ตามทีโดยกองกลางในวัย ยี่สิบ ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนจะทำแอสซิสต์ให้มาติอุส คุนยายิงประตูชัยในเกมที่บุกชนะอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาฟอร์มดังกล่าวทำให้แฟนบอลนั้นเริ่มกลับมาพูดถึงศักยภาพของเมนูกันอีกครั้งพร้อมกระแสข่าวการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรแม้นักเตะจะยังคงเหลือสัญญาอีกสองปีโดยการรายงานข่าวระบุว่ายูไนเต็ดนั้นต้องการจะผูกมัดเขาด้วยสัญญาระยะยาวเพื่อปกป้องมูลค่าในอนาคตขณะที่ค่าเหนื่อยปัจจุบันนักเตะอยู่ที่ราวประมาณ สองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งต่ำกว่าสถานะในทีมอย่างไรก็ตามซาฮาดก็ไม่เห็นด้วยกับแนวความคิดดังกล่าวโดยให้สัมภาษณ์กับทางด้านของ แกรมวิ่ง ดอท คอม บอกว่าทำไมพวกเขาจึงคิดแต่เรื่องการต่อสัญญานะหรือการย้ายทีมกันตั้งแต่ตอนนี้นะมันแค่สองเกมเองนะมันยังไม่พอเขาควรจะโฟกัสกับการพัฒนาตนเองทุกวันมากกว่าไหม เขาต้องยิงให้ได้สักสิบลูกแล้วก็ยึดตำแหน่งตัวจริงในแดนกลางร่วมกับกาเซมิโร่สิเรียกว่าทำให้ได้ซะก่อนแล้วถึงจะเหมาะสมกับสัญญาที่ต้องการในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมาปัญหาสำคัญของเมนูก็คือการขาดโอกาสในการลงสนามรวมถึงระบบการเล่นที่ไม่ได้เอื้อต่อศักยภาพของเขาแต่ว่าสถานการณ์นั้นเริ่มเปลี่ยนไปหลังมีการเปลี่ยนแปลงในทีมงานสตาฟโดยที่ไมเคิลคาริกก็เข้ามามีบทบาทและก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบฝีเท้าของกองกลางรายนี้ทำให้เจ้าตัวนั้นมีแนวโน้มที่จะได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องแม้คำพูดของซาฮาเองจะสะท้อนความจริงที่ว่าฟอร์มเพียงสองเกมอาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับการต่อสัญญาฉบับใหม่แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเมนูก็แทบจะไม่ได้รับโอกาสในการลงสนาม มากมายนัก โดยนี่เป็นเพียงแค่ สอง เกมแรกที่เขาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ และหากสามารถรักษาฟอร์มระดับสูงเอาไว้ได้ เขาอาจจะกลับมาได้รับการยอมรับฐานะที่เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ที่สุดของสโมสรอีกครั้ง ครั้งนี้ก็เป็นได้นะ และนี่ก็เป็น สรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ